คลิปนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหา Facebook โดนปิดกั้นการมองเห็น โพสต์ไปแล้วไม่มีคนถูกใจ ไม่มีคนคอมเมนต์ ไม่มีคนเห็นโพสต์ที่เราโพสต์ไปนะครับ ให้ใช้วิธีการแก้ปัญหาตามนี้ได้เลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เราไปปรับการตั้งค่าการมองเห็นของ Facebook เรานะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ Facebook ก่อน จากนั้นนะครับ ให้กดไปที่ขีดสามขีดตรงนี้เลย ในหน้านี้ให้เรานะครับเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย กดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดการตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมา และมาดูตรงหัวข้อกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลนะครับ อ่า เราจะดูไปที่การแสดงผลเนาะ จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่โพสต์ตรงนี้เลย ในหน้าของโพสต์นะครับ ให้เรากดไปที่ใครที่สามารถดูสตอรี่ของคุณได้บ้างนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไป ในหน้าความเป็นส่วนตัวของสตอรี่นะครับ เรามาปรับการมองเห็นของสตอรี่ตรงนี้กันครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะปรับเป็นอะไรก็ตามนะครับ ให้ปรับเป็นสาธารณะในช่วงนี้ก่อนเลยนะครับ กดไปที่สาธารณะเลย จากนั้นกดเปลี่ยนนะครับ โอเค จากนั้นให้เรา back กลับนะครับ โอเค back จนไปอยู่ในหน้าฟีดของ Facebook แบบนี้เลยนะครับ ให้เรานะครับกดไปที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ตรงนี้แหละครับ ในตอนที่เราจะโพสต์เราก็กดตรงนี้เนาะ ให้กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับปรับค่าตรงนี้นะครับ ไม่ว่าตอนนี้นะครับเราจะตั้งค่าเป็นอะไรก็ตามนะครับ ให้ปรับเป็นสาธารณะในช่วงนี้ก่อน อ่า จากนั้นนะครับให้กดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เลย โอเค จากนั้นนะครับให้เราออก Facebook นะครับ ออก Facebook แบบเคลียร์แบบนี้เลยนะครับ เคลียร์ออกไปเลย อ่า เคลียร์ไปแล้วนะครับ เมื่อออก Facebook เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดเครื่องและเปิดใหม่นะครับ หรือว่าทำการรีสตาร์ทมือถือนะครับ ในลักษณะนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการรีสตาร์ทให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราปรับค่าความเป็นส่วนตัวของสตอรี่ ปรับค่าความเป็นส่วนตัวของโพสต์ เคลียร์แอปในมือถือออก และรีสตาร์ทมือถือนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนที่หนึ่ง วิธีนี้จะช่วยแก้บั๊กให้กับผู้ใช้ Facebook บางคนที่โดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ อีกทั้งวิธีนี้จะช่วยเพิ่มการมองเห็นให้กับ Facebook เราได้อีกด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่สองกันครับ ขั้นตอนที่สองนะครับจะเป็นการล้างไฟล์ cache ไฟล์ขยะ ล้างข้อมูล Facebook ของเรานะครับ วิธีนี้นะครับให้ทำเฉพาะคนที่จำรหัสผ่าน Facebook ของตัวเองได้เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้รหัสผ่าน Facebook ของตัวเอง แนะนำให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย สำหรับคนที่จำรหัสผ่าน Facebook ของตัวเองได้นะครับ ตรงนี้จะดีมากๆเลย ให้ใช้วิธีนี้นะครับ ให้เรานะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือเราเลย ตรงนี้นะครับการกดเข้าไปของมือถือ Android แต่ละเครื่องนะครับจะมีไม่เหมือนกันเนาะ ให้เพื่อนๆนะครับดูเป็นตัวอย่างและลองไปกดค้นหาในมือถือของเพื่อนๆดูนะครับ ก็จะกดไปที่แอปพลิเคชันและการอนุญาตในลักษณะนี้เนาะ จากนั้นกดไปที่ตัวจัดการแอปนะครับ มันก็จะมีแอปต่างๆนะครับในมือถือของเรา ให้เรานะครับหาแอป Facebook นะครับ หรือเอาง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราหาแอป Facebook ในการตั้งค่ามือถือของเรานะครับ เมื่อเจอแอป Facebook เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเลย จากนั้นกดไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องนะครับ ในลักษณะนี้ โอเค มันจะมีไฟล์ cache ตรงนี้อยู่ ให้เรากดล้าง cache ตรงนี้ได้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดล้างข้อมูลตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับ ตรงล้างข้อมูลตรงนี้แหละครับ ถ้าใครจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ จะมีโอกาสที่จะไม่สามารถเข้าสู่ Facebook ได้แล้วนะครับ วิธีนี้สำหรับคนที่จำรหัสผ่านได้จริงๆนะครับ ถ้าจำรหัสผ่านได้แล้ว กดล้างข้อมูลได้เลย อ่า จากนั้นนะครับให้เรากดตกลงตรงนี้เลย โอเค เมื่อเรานะครับได้ล้างไฟล์ cache และไฟล์ขยะเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่หน้าจอหลักนะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่ Facebook นะครับ อ่า เข้าไปที่ Facebook จาก Facebook ที่เราล็อกอินค้างไว้อยู่นะครับ เมื่อเรานะครับทำการกดล้างข้อมูลและล้างไฟล์ cache ในตอนที่เรากลับเข้ามาที่ Facebook อีกทีหนึ่งนะครับ Facebook ก็จะให้เรานะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ Facebook ใหม่นะครับ ก็ให้เรานะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบ Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ โดยการใส่ username ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมล หรือไม่ก็ชื่อ Facebook ของเราเนาะ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย และกดเข้าสู่ระบบนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเรานะครับทำการเข้าสู่ระบบ Facebook เสร็จแล้ว ก็แปลว่าขั้นตอนที่สองนะครับของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับอ่าขั้นตอนนี้ก็จะช่วยแก้บั๊กให้กับผู้ใช้ Facebook ที่โดนปิดกั้นการมองเห็นเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับเรามาสู่ขั้นตอนที่สามกันครับ ขั้นตอนที่สามนะครับให้หยุดแชร์ทุกอย่างใน Facebook อย่างน้อย เจ็ด วันนะครับก็คนส่วนใหญ่ที่โดนปิดกั้นการมองเห็น ส่วนมากจะโดนจากการแชร์โพสต์ของคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์โพสต์ขายของนะครับ การแชร์โพสต์ลุ้นรับของรางวัลนะครับ ซึ่งการแชร์โพสต์ในลักษณะนี้บ่อยๆนะครับ หรือว่าแชร์โพสต์แบบนี้มากจนเกินไปนะครับ จะส่งผลทำให้ Facebook คิดว่าเรานะครับเป็นคนปั่นโพสต์ให้กับเพจขายของ หรือว่าเพจที่เราแชร์เหล่านั้นนะครับ จึงทำให้เราถูกการปิดกั้นการมองเห็นนะครับการหยุดแชร์ทุกอย่างใน Facebook อย่างน้อย เจ็ด วันนะครับ ก็จะช่วยแก้ปัญหาในการที่ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นของเราโดยตรงเลย ขั้นตอนที่สี่นะครับ ให้เราหยุดโพสต์หน้าโปรไฟล์อ่ะโพสต์หน้าโปรไฟล์ก็จะเป็นโพสต์ตรงนี้เนาะ และหยุดโพสต์สตอรี่ของตัวเองนะครับ โพสต์สตอรี่ในลักษณะนี้อย่างน้อย สาม วันนะครับ เพราะว่าวิธีนี้ใช้ได้ดีกับบางคนที่โดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ การที่ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นเรา และเราหยุดโพสต์ประมาณ สาม วันเนาะ ก็จะเหมือนกับการรีเซ็ตค่าการมองเห็นให้กับบัญชี Facebook ของเรานะครับ เมื่อหลังจากที่เราหยุดโพสต์หน้าโปรไฟล์กับโพสต์สตอรี่สามวัน และเรากลับมาโพสต์ใหม่ หลายคนเลยนะครับที่จะมีการมองเห็น Facebook ที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่า Facebook จะรีเซ็ตและอาจจะเพิ่มอัลกอริทึมให้กับเรานะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับให้เราสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนใน Facebook นะครับการสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับคนใน Facebook มีหลายรูปแบบเลย ซึ่งสิ่งที่ได้ผลมากที่สุดนะครับคือการอวยพรวันเกิดให้กับเพื่อนใน Facebook นะครับการแชทคุยกับเพื่อนใน Facebook การคอมเมนต์โพสต์ของเพื่อนใน Facebook นะครับ การกดถูกใจและการแสดงความรู้สึกให้กับเพื่อนใน Facebook ซึ่งเรานะครับควรสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับคนใน Facebook หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ควรทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเยอะจนเกินไปนะครับ อย่างเช่นกดไลค์ก็อาจจะกดไลค์แค่ประมาณหนึ่งเนาะจากนั้นก็อาจจะไปคอมเมนต์บ้างนะครับ อาจจะไปคุยกับเพื่อนในแชทบ้างนะครับ วิธีนี้นะครับจะช่วยย่นระยะเวลาที่เราโดนปิดกั้นการมองเห็นจาก Facebook ได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ข้อระวังคืออย่าทำเยอะจนเกินไปนะครับ แนะนำให้สร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับคนใน Facebook วันละไม่เกินสัก สามสิบถึงห้าสิบ คนพอนะครับ ขั้นตอนที่หกนะครับจะเป็นการลบโพสต์ที่ผิดกฎ Facebook นะครับโพสต์ที่ผิดกฎ Facebook การใช้คำหยาบการใช้คำอนาจารนะครับจะส่งผลโดยตรงต่อการมองเห็นของ Facebook เลยนะครับฉะนั้นนะครับหากเรานะครับมีโพสต์เหล่านี้ หรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ผิดกฎ Facebook นะครับถ้าเกิดเรานะครับพอจะย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าเราเคยโพสต์หรือว่าเคยคอมเมนต์ที่ผิดกฎไปนะครับก็ทางที่ดีนะครับให้เราลบโพสต์เหล่านั้นออกให้หมดนะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้มากเลยนะครับโอเคจากนั้นมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนที่เจ็ดนะครับตรงนี้สำคัญมากเลยเรานะครับจะต้องปรับพฤติกรรมการเล่น Facebook ของตัวเองนะครับในกรณีที่ Facebook เรานะครับกลับมาแสดงผลและการมองเห็นกลับมาเป็นปกตินะครับอยากให้เล่น Facebook ในเชิงที่สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับแชร์ในสิ่งที่จำเป็นและมีประโยชน์โพสต์ในสิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับไม่ใช้คำที่ผิดกฎต่อ Facebook ก็จะช่วยในเรื่องของการมองเห็น Facebook โดยตรงนะครับการที่เราถูกปิดการมองเห็นบ่อยๆนะครับและเรายังทำพฤติกรรมแบบเดิมซ้ำๆนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้เรานะครับโดนปิดการมองเห็นแบบถาวรซึ่งตรงนี้จะแก้ได้ยากมากเลยนะครับทางที่ดีก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเล่น Facebook ของตัวเองตรงนี้จะดีที่สุดนะครับโอเคก็เจ็ดขั้นตอนง่ายๆนะครับในการแก้ปัญหาเบื้องต้นในการแก้ที่ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นของเรานะครับเพื่อนๆนะครับลองไปทำตามกันดูได้เลยนะครับถ้าใครทำได้นะครับก็ช่วยคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ